เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องรูปร่างกับความพอใจ พอพูดถึงเรื่องรูปร่างเมื่อไหร่ปั๊บ หลายๆฝ่ายโดยเฉพาะท่านหญิงคงจะต้องนึกถึงเรื่องของอาหารก่อนเพื่อนเลย แล้วนึกว่าเอ๊ะทำยังไงนะ เราจะไม่อ้วน แล้วรูปร่างจะเพรียวจะดูสวยเนี่ย จริงๆไม่เฉพาะท่านหญิงนะ แม้แต่ฝ่ายชายปัจจุบันก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เนี่ย ไม่น้อยเหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยให้เราดูประเด็นตรงนี้ก่อนว่าคำว่ารูปร่างดีไม่ดีสวยไม่สวยเนี่ยนะ แต่ละยุคแต่ละสมัยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะ อย่างเช่นในญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนแม้ปัจจุบันก็ยังมีผลอยู่ คือรูปร่างของนางในวรรณคดีญี่ปุ่นเป็นหญิงในอุดมคติว่าสวยเนี่ยกลับต้องเป็นคนท้วมๆนะ เดี๋ยวจะเอาภาพให้พวกเราดู หน้าจะต้องอิ่มๆเป็นรูปไข่ตาลีลีหยีๆหน่อยนะ แล้วก็ตัวต้องท้วมๆนิดๆเนี่ยเขาบอกโอ้โหนี่คือนางในวรรณคดีของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นหญิงในฝันของหนุ่มญี่ปุ่น แม้จนปัจจุบันยังมีผลเลยเนี่ย อาจจะแสดงถึงความสมบูรณ์พูนสุขก็ได้ ไม่เฉพาะในญี่ปุ่นหรอกเห็นข่าวว่าในแอฟริกาในหลายประเทศเนี่ย คนที่เขาถือว่าสวยต้องเป็นคนท้วมๆเหมือนกัน ถ้าผอมๆบอกว่าโอ้สงสัยเนี่ยไม่แข็งแรงยากจนเนี่ยเป็นแม่ของลูกไม่ไหวหรอก ยังนึกขำเลยว่าเออมี หญิงไทยคนหนึ่งอยู่เมืองไทยก็คงดูเป็นคนอ้วนๆหน่อยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ตาก็ลีๆอ้วนๆหน่อย แต่พอไปญี่ปุ่นปั๊บเนี่ยรูปร่างเข้าสเปคคนญี่ปุ่นเลย ปรากฏว่าไปเรียนหนังสือเนี่ยหนุ่มๆตามกันเกลี้ยวเลยเนี่ย จนสาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องมาเขียนกระดาษมายื่นให้ตรงหน้าในห้องสมุดบอกว่า คุณ จะเลือกใครรีบเลือกซะ คนอื่นเขารอคิวอยู่เอาถึงขนาดนั้นเลยนะเออเออได้ข้อคิดว่า เรื่องความสวยของคนแต่ละชาติเนี่ย ค่านิยมมันไม่เหมือนกันนะ นี่อันที่หนึ่งแม้ของไทยเราเองก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย ผู้หญิงที่ว่าสวยเนี่ย ฟันเขาบอกต้องดำเป็นนิลนะ ไม่ใช่ฟันขาวนะ ฟันต้องดำเมี่ยมเลยเนี่ย เรียกว่าหาร่องรอยความขาวไม่เจอแล้วก็ถือว่าอืมฟันงามมาก เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะต้องตำหมากกินหมากเคี้ยวหมากกันใหญ่เลย เพื่อให้ฟันดำเป็นนิลถ้าเกิดสมัยนี้พอยิ้มทีปั๊บฟันเป็นสีนิลดำสนิทเป็นไงเอ่ยทุกคนบอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหวต้องฟันขาวๆถึงจะดีนี่เราจะเห็นว่าค่านิยมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเห่อกับสิ่งนี้เกินไป ถ้าไปเห่อตามค่านิยม บางครั้งเกิดผลเสียเห็นบางคนพยายามจะอดเพื่อหวังจะสวยนะบางทีอดจนกระทั่งร่างกายมันเกิดปฏิกิริยา สะท้อนกลับอีกด้านหนึ่งบางคนเลยกลายเป็นโรคที่ว่าผอมแบบสุดกู่ไปเลย ตัวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ เซนเนี่ยน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลเนี่ย มีแต่กระดูกเลยเนี่ยแย่เหมือนกันนะ งั้นเราเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเมื่อเรารู้ว่าค่านิยมเรื่องความงามเนี่ย มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ เราเอาเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักดีไหม จะทานอะไรไม่ใช่ดูว่าเอ๊ะทานแล้วจะอ้วนไม่อ้วนไม่ถือตรงนี้เป็นตัวตั้ง แต่ถือว่าเอ๊ะ อาหารนี้เนี่ยเหมาะกับสุขภาพหรือเปล่า ถ้าทานแล้วสุขภาพดีเราทานในปริมาณที่พอเหมาะให้ร่างกายเราแข็งแรง ถ้าอย่างนี้แล้วก็เข้าท่ามากเลยเพราะความแข็งแรงจะกี่ยุคกี่สมัยมันมาตรฐานเดียว เราไม่หลงเห่อไปตามค่านิยมแต่ละสมัยนะเอาความแข็งแรงเป็นหลัก แล้วมีอีกอันคือว่า ค่านิยมเรื่องความงามของร่างกายมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือค่านิยมของจิตใจด้วย เราสังเกตนะว่า บางคนดูหน้าตาธรรมดาธรรมดานะแต่ความที่เป็นคนอารมณ์ดีเบิกบานสดใสเนี่ย เออพอใครคุยด้วยรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสคนเข้าใกล้สบายใจเป็นดาราได้รับความนิยมด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเราเองหน้าตาคุณพ่อคุณแม่จะให้มายังไงก็ตามรูปร่างของเราเองเอาความสุขภาพที่แข็งแรงเป็นหลัก ไม่ได้อ้วนไปไม่ได้ผอมไปพอดีพอดีเนี่ย แล้วก็ไม่ไปหลงเห่อต้องเอาตามดาราผอมโกโกกเลยไม่ต้องเอาขนาดนั้นเอาแข็งแรงเถอะ แล้วก็เน้นที่จิตใจเราว่าเราเป็นคนมีน้ำใจงาม มีน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อกับทุกคนและเป็นคนที่มีความเบิกบานมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยความมั่นใจในคุณธรรม ไม่เอาใจเราไปผูกไว้กับความงดงามภายนอก ถามว่าถ้าเกิดเอาใจไปผูกไว้ยึดไว้กับความงามภายนอกว่าเราต้องสวยนะ ถามจริงๆเถอะความสวยอยู่กี่ปี พอหกสิบไปแล้วยังจะสวยอีกหรือเปล่า ถ้าเราไปผูกตรงนี้ปั๊บเราจะพบว่าความมั่นใจเราจะลดไปเรื่อยๆยี่สิบรู้สึกอย่างพอสามสิบเอเอรู้สึกว่าบางอย่างชักไม่เหมือนเดิมพอยิ่งสี่สิบเนี่ยรู้สึกมันชักจะตีนกาขึ้นนะ ผมจะเริ่มสีขาวแซมเดี๋ยวต้องไปย้อมผมเดี๋ยวต้องไปดึงหน้าพอห้าสิบยิ่งไปกันใหญ่เนี่ย สุดท้ายเราจะพบว่ารู้สึกเหมือนคุณค่าในตัวเราจะลดไปเรื่อยๆเพราะความงามมันสู้กับอายุไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดเราความงามอยู่ที่จิตใจ อย่างนี้แล้วก็ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นเราจะมีความเชื่อมั่นตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนี่ฝากพวกเราไว้เป็นประการแรกนะ ประการที่สอง สำหรับพวกเราเองที่ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องการ สวยนะ แล้วก็อยากจะได้รับการยอมรับจากทุกๆคนนะ ไม่ใช่มาเอาเน้นที่ปลายเหตุตอนนี้ แต่จริงๆควรจะสร้างที่ต้นเหตุเลย คือสร้างบุญ ตัวอย่างเรื่องนี้มีนะ คือมีหญิงคนหนึ่งในครั้ง พุทธกาลชื่อนางปัญจปาปาเนี่ย หญิงคนนี้พบในอดีตก็เกิดมาเป็นคนฐานะยากจนเป็นเกษตรกรเนี่ยนะ แล้วก็วันหนึ่งนั่งขยำดินอยู่จะไว้ฉาบทาฝาบ้านเนี่ย บางประเทศเขาสร้างบ้านเขาใช้ดินพอกนะก็เอาดินเหนียวมาแล้วก็ขยำขยำบางทีผสมกับทางขี้วัวอ่อนอะไรต่างๆด้วยเพื่อเกิดความเหนียวเนี่ย แล้วก็หน้าแล้งอากาศแห้งมันก็ไม่ไม่กระเทาะขี้วัวจะช่วยยึดโยงไว้ให้ กำลังขยำขยำเผอิญว่า มีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ท่านต้องการซ่อมที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเงื้อมฝาเนี่ย ก็ดูว่าเอ๊ะจะไปหาดินละเอียดที่ไหนได้นะก็คิดว่าเออในเมืองพาราณสีน่าจะได้ท่านก็เหาะมา อุ้มบาตรมาเนี่ยมาบิณฑบาต ดินเหนียว แล้วก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของหญิงคนนี้เนี่ย หญิงคนนี้พอเห็นพระท่านมาหยุดตรงหน้าปั๊บเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้านะ ก็อยู่ๆเกิดความโกรธ พุ่งขึ้นมาบอกว่า ดินก็ยังจะขอ เห็นท่านมายืนอุ้มบาตรอยู่ตรงหน้ารู้แล้วว่าท่านจะมาบิณฑบาตดินเนี่ย ก็โกรธขึ้นมานะมองท่านแล้วโกรธบอกดินก็จะขอ แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ก็เฉยๆนะ แล้วก็นิ่งๆพอเห็นความสงบเสงี่ยมสง่างามของท่านเนี่ยหญิงคนนี้ก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาแทนความโกรธ แล้วก็เลยอ่ะงั้นถวายแล้วเอาดินที่ตัวเองขยำดีแล้วนี่แหละ ใส่ลงไปในบาตรของท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เหาะกลับไปที่เขาคันธมาศ หญิงคนนี้เนี่ยพบต่อมามาเกิดอยู่ที่ประตูเมืองพาราณสี ในตระกูลของมหาทุกตะคนยากจน แล้วก็ เกิดมาเนี่ยด้วยความที่ว่าโกรธ พระปัจเจกพุทธเจ้านะกลายเป็นคนที่มีลักษณะชั่วห้าอย่างเรียกว่าปัญจปาปาปัญจแปลว่าห้าปาปาคือบาปมีลักษณะบาปลักษณะชั่วห้าอย่างคือมือเท้านี่คดงอตาเขจมูกเบี้ยวปากเบี้ยว คือหน้าตาดูไม่ได้เลยทั้งตาทั้งจมูกทั้งปากมือเท้าเนี่ย เกิดมาปั๊บรูปร่างอย่างนั้นจึงได้ชื่อว่าปัญจปาปาหญิงผู้มีลักษณะบาปห้าอย่าง แต่ว่า มีสัมผัสที่ละเอียดมาก ใครได้จับถูกเนื้อถูกตัวแล้วแล้วก็โอ้โหมันยังกับสัมผัสทิพย์เนี่ยมันนุ่มนวลชวนหลงไหลทุกอย่างเลย ด้วยอานิสงส์ที่ถวายดินเหนียวให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้นี้มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์ผู้ครองกรุงพาราณสีก็ปลอมพระองค์ออกมาตรวจพระนครว่าเรียบร้อยดีไหมมีโจรผู้ร้ายหรือเปล่าในเวลากลางคืน คราวนี้มาถึงตรงบริเวณบ้านที่นางปัญจปปากำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนบ้านหญิงเพื่อนบ้านนั่นเอง ความที่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะปลอมตัวมาก็เอามือไปจับถูกแขนของพระหัตถ์ของพระเจ้า พรหมทัตเข้า พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยถึงอาการตะลึงเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้รับสัมผัสที่ละเอียดนุ่มนวลชวนหลงไหลขนาดนี้มาก่อน เอามือจับแขนของนางปัญจปปาไว้แล้วถามว่าเจ้าเป็นใคร มีสามีหรือยัง นางก็บอกว่ายัง บอกงั้นข้า ขอเป็นสามีของเจ้า นางปัญจปปาก็บอกขอไปถามพ่อแม่ก่อนก็วิ่งกลับไปถามพ่อแม่นะ พ่อแม่ก็บอกเออ เจ้าหน้าตาพิกลพิการอย่างนี้นะมีคนมาขอก็โชคดีแล้วล่ะเอาโอเคตกลงอนุญาต คือคนระดับล่างสุดๆอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะเป็นคนถือว่าพิกลพิการนี้ด้วยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีพิธีรีตองมากเหมือนกันนะ นางปัญจปปาก็เลยอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากับพระเจ้าพรหมทัตที่ปลอมกายมานั่นเอง พอฟ้าใกล้จะรุ่งพระองค์ก็เสด็จกลับ กลางคืนก็มาทุกคืนเลยเพราะหลงไหลนางปัญจปปามาก คราวนี้อยู่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย พ่อของนางประจำปาป่วยเป็นโรคลงลงเลือด ลงโลหิตคล้ายๆลงแดงนี่นะแล้วโรคอย่างนี้ปั๊บจะรักษาหายต้องทานข้าวปายาตคือเอาข้าวที่หุงด้วยนมสดล้วนนะแล้วก็มีเนยใส มี น้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาลกรวดผสมเนี่ยซึ่งคนฐานะยากจนมันหาไม่ได้หรอก คราวนี้เอ๊ะทำไงดีป่วยมันไม่หายเนี่ย <coughs> บอกเอ๊ะลองถามสิว่า บอกลูกสาวสามีเจ้าพอหาได้ไหมบอกสงสัยนะเห็นมาไม่ค่อยจะมีอะไรเนี่ย ยากจนเหมือนกับเรามั้งหาไม่ได้มั้งเดี๋ยวลองถามดู กลางคืนนั้นนางพญาปาก็เลยถามพระเจ้าพรหมทัตว่าพอจะหาได้ไหมข้าวปลายาตเนี่ยท่านบอกจะลองหาดู แล้วพระองค์ก็คิดว่าเออเราเที่ยวไปเที่ยวมาทุกคืนนะจริงๆมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆคงไม่ได้หรอก แต่ครั้นจะรับนางพญาปปากลับไปอยู่ร่วมกันในวังนะ เดี๋ยวชาวเมืองจะไม่ยอมรับเพราะไปเอาคนพิกลพิการมาเป็นมเหสี ต้องหาอุบาย พระองค์เลยคิดเอา <coughs> ข้าวปลายาที่ปรุงอย่างดีนะสองห่อ แล้วห่อหนึ่งเนี่ยก็เอา ปิ่นจุฬามณีเนี่ยใส่ไว้ในข้าวด้วย เสร็จแล้วพอตกกลางคืนก็เอาไปให้นางพญาปปาบอกนี่ได้มาสองห่อพอดี ห่อนี้เอาทานก่อนนะเอาห่อที่ไม่มีปิ่นเนี่ยทานก่อน อีกห่อที่มีจุฬามณีเนี่ยบอกว่าเอาไว้ทานมารุ่งขึ้น นางพญาปปาก็ดีใจรีบไปให้พ่อพอพ่อทานก็หายเลยแข็งแรงหายป่วยทานไปห่อหนึ่ง อีกห่อก็ตั้งใจว่ารุ่งขึ้นจะทาน คราวนี้พอรุ่งเช้าพระเจ้าพรหมทัตก็ให้ มหาเล็กเอาจุฬามณีมา มาเล็กไปหาบอกหาไม่เจอ ก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ย ตรวจค้นทั้งเมืองบอกของมีค่าหายไปได้ยังไง ค้นทั้งเมืองก็ไม่เจอพระองค์สั่งว่าให้ค้นถึงบ้านของคนยากคนจนเข็นใจด้วยบ้านของนายทุกตะด้วย พอค้นทั้งเมืองจริงๆปั๊บเนี่ย ก็ไปเจอปิ่นจุฬามณีนี้อยู่ในห่อข้าวของ พ่อนางปจปปาทหารก็จะจับมาท่านบอกโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ข้าวนี่เป็นของลูกเขยเอามาให้บอกลูกเขยเป็นใคร ถามนางปจปปา นางปจปปาบอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดได้จับมือแล้วก็รู้เลย จำสัมผัสได้แต่ชื่อเสียงเรียงนามอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะมันก็พิลึกดีเหมือนกันนะอยู่เป็นสามีภรรยาไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ย ก็เข้าแผนพระราชาเลย พระราชาก็สั่งให้คนเนี่ยเอานางปจปปาใส่ไว้ในม่านแล้วก็ยื่นมือออกมาแล้วให้ชาวเมืองทั้งเมืองเลยนะไม่เว้นเนี่ยทุกคนเรียงแถวแล้วก็ให้ นางจปปาเนี่ยจับมือดูจับจับจับสัมผัสดูเนี่ย ฝ่ายทหารเตรียมการเห็นนางจปาบอกโอ้โหหน้าตาอย่างกับปีศาจเนี่ย ดูไม่ได้ แต่พอได้จับมือเขานั้นเองเนี่ยตะลึงงันหมดตั้งแต่อุปราชเป็นต้นไปนะถัดจากพระราชาหมดเมืองเนี่ย ตะลึงเรียกว่าแทบจะไม่ยอมหนีไปไหนจะขอนางจปปาเนี่ยไปเป็นคู่ครองหมดเลย ทหารต้องไล่ขับไล่ออกไปอย่างนั้นเนี่ยคนต่อไปถึงจะเข้าคิวมาได้ เพราะหมดเมืองก็ยังไม่ใช่สุดท้ายพระราชาก็เหลือแต่เราคนเดียวแล้วนะ ก็ยื่นแขนออกไป พอนางจปปาจับปั๊บเนี่ยบอกใช่แล้วนี่เองสามีของฉันเนี่ย พระราชาจึงบอกความจริงให้ชาวเมืองรู้ว่าจริงๆพระองค์เนี่ย เป็นคนเอาปิ่นมาใส่ไว้ในห่อข้าวนี่เอง แต่อยู่ๆครั้นจะยกนางจำปาปาเนี่ยขึ้นมาเป็นมเหสีก็เกรงชาวเมืองจะดูหมิ่นเอาได้และไม่ยอมรับเพราะไม่รู้ความใน จึงต้องชาวเมืองทั้งหมดได้สัมผัส จึงได้รู้ถึงความวิเศษของนางจำปาปาเนี่ย จะได้ไม่ตำหนิที่พระองค์จะยกนางจำปาปาขึ้นมาเป็นอัครมเหสี เสร็จแล้วก็ให้ทำพิธีอัญเชิญนางมาจำปาปา เข้าวังอภิเษกเป็นอัครมเหสีเลยนะ จากหญิงที่มีลักษณะบาปห้าอย่างตาเขจมูกเบี้ยวปากเบี้ยวแขนขาคดงอเนี่ย แต่ว่ามีสัมผัสที่นุ่มนวลเป็นหนึ่งสัมผัสทิพย์จากบุญที่ถวายดินเหนียวพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเออส่งผลมันเป็นอัครมเหสีของพระราชาได้ จริงๆยังมีเรื่องต่อสนุกอีกเยอะเลยนะแต่เดี๋ยวจะยาวเกินไปนี่ยกเป็นตัวอย่างให้เราเองเป็นอุทาหรณ์นะว่า สุดท้ายทุกอย่างอยู่ที่บุญนะ งั้นถ้าอยากจะสวยจริงๆเนี่ยเราอยู่ในบุญเถิดและอธิษฐานที่ดีเนี่ยผลบุญพอส่งเนี่ยน่าอัศจรรย์ นี่เป็นข้อคิดอีกประการหนึ่งเป็นประการที่สองนะ ก่อนจะจบขอฝากข้อคิดเป็นประการสุดท้ายไว้ว่า อย่ามองแค่สวย มองแค่หล่อ แต่ขอให้มองด้วยว่าเมื่อเราเองมีความงาม เป็นที่ชื่นชมยินดีของมหาชนแล้วเนี่ยจะเอาความสวยความหล่อ ใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไง ต้องใช้ในทางเป็นคุณนะ อย่าไปใช้ในทางเป็นโทษ บางคนพอหล่อมีสาวมาชอบเยอะก็เลยเจ้าชู้หรือพอสวยหนุ่มมาชอบมากก็เลยเจ้าชู้เข้าไปสร้างบาปสร้างกรรมเข้าเนี่ยเดี๋ยวหมดชาตินั้นแล้วก็ตกนรกไม่รู้ตัวเลย ตัวอย่างมีมาแล้วเนี่ยขนาดระดับพระอานนท์ของเรานะ ช่วงสร้างบารมีอยู่ชาตินึงเนี่ยท่านสร้างบุญไว้ดีอธิษฐานให้ภพต่อไป ให้รูปร่างงามสาวเห็นแล้วก็ให้ตะลึงชนิดที่ว่าไม่อาจจะทรงกายไว้ได้เลยเนี่ย ผลบุญพอส่งภพต่อไป รูปร่างงามจริงๆ ใครสาวเห็นเมื่อไหร่แล้วตะลึงชอบหมดเลย ท่านเลยไปเจ้าชู้เข้า ละจากอัตภาพนั้นไปแล้วตกนรกซะย่ำแย่นะพ้นจากนรกปั๊บเนี่ยโอ้โห มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นหญิงมาอะไรต่างเกือบจะมาเกิดไม่ทันพุทธเจ้าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองทุกคน อย่าหยุดแค่พอใจแค่ความสวยความหล่อว่าเออมีคนมองเราเยอะๆแล้วเราพอใจเนี่ยแต่ขอให้คิดว่าเออให้เราเองมีสุขภาพแข็งแรงนะรูปร่างเนี่ยเอาเป็นว่าเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธาของมหาชน เสร็จแล้วเนี่ยขอให้ใช้ความงามนี้มาเป็นประโยชน์ต่อการชักชวนผู้คนทั้งหลายมาทำความดี เหมือนลักษณะมหาบุรุษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าอย่างนี้แล้วก็ความงามที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจึงจะยัง บุญ ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งแก่ตัวเราเองและแก่มหาชน เจริญพร